ความรู้สึกต่อหุ้นสหรัฐหุ้นจีนหุ้นไทยหุ้นกู้ หุ้นสหรัฐมีนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ยังขายออกไปได้ทั่วโลก จึงมีความหวังว่ามันยังโตขึ้นได้น่าจะเก็บเป็นเงินตอนเกษียณได้ และมีการตรวจสอบข้อดีมีธรรมาภิบาล หุ้นจีนมีบริษัทกำลังพัฒนาอยู่เยอะแต่ว่ารัฐบาลจีนสามารถแทรกแซงหรือยึดบริษัทได้ตรงนี้ จึงเป็นจุดที่น่ากลัวและตอนนี้หุ้นจีนคล้ายซอมบี้พอรัฐบาลจีน อัดเงินหุ้นก็ขึ้นพอเงินที่อัดไปหมดหุ้นก็ลง หุ้นเวียดนามดูมีอนาคต เพราะกฎหมายเปิดรับบริษัทต่างชาติ หุ้นก็น่าจะเติบโตไปจนกว่าจะโตสูงสุดจนแน่นแล้ว ถึงจะรู้ว่าไปทางไหนต่อ หุ้นไทยดูแล้วมีแต่หุ้นธนาคารที่น่าเก็บรับปันผลได้หุ้นตัวอื่น ก็คือเจ้าสัวต่างๆ ก็คุมหมดดูแล้วหุ้นใหม่ เกิดแข่งยากแถมหุ้นในไทย ดูมีปัญหาธรรมาภิบาลอยู่มาก ซึ่งมีข่าวดังอยู่อยู่ทุกปีสองปีไม่ว่าจะเป็นข่าวหุ้นกู้ต่างๆ ที่แทบจะเอาเงินมาคืนแทบไม่ได้หุ้นเจ้าใหญ่ให้เงิน หรือปล่อยเงินให้บริษัทในเครือหรือแม้แต่บิตคอยน์ในไทยที่รับรองโดยกลตก็มีปัญหาแต่ทุกอย่างที่ว่ามาการจัดการก็แย่มากจนไม่น่าเข้าไป